กรกตเกตุแก้วครับ <coughs> วันนี้ก็ จะไปพาไปดูการ ขึ้นยึดเนินสูงนะครับ <coughs> รู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> คิดว่า FC หลายๆท่านก็คงจะเคยเห็นนะครับเคยเห็นใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะครับว่า หน่วยรบพิเศษของเราขึ้นยึดเนิน 677 <coughs> ด้วยความยากลำบากนะครับ เนื่องจากว่า เป็นหน้าผาที่สูงและก็ชันมากนะครับ ประมาณ 90 องศาเลยนะครับ แต่ก็เป็นนักรบนะครับ <coughs> เมื่อเป็นนักรบแล้วจะเลือกสมรภูมิไม่ได้นะครับ เพราะว่านักรบมีหน้าที่รบตามคำสั่งนะครับ แม้ว่าการไปครั้งนั้น อาจจะไม่ได้กลับมา แต่ทุกคนเมื่อเป็นนักรบแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่ง ก็ต้องไปนั่นเองนะครับ ก็อาศัยดวงนะครับ อยู่ที่ดวงอยู่ที่ฝีมือ และก็อยู่ที่การวางแผนของหัวหน้าชุดนะครับ ในการเข้าโจมตีต่างๆ ก็ หน่วยรบพิเศษที่1นะครับ ที่ขึ้นยึดเนิน 677 ที่ผ่านมาปรากฏว่า การวางแผนเยี่ยมมากนะครับ และก็นักรบทุกคนใจเกินร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็สมแล้วที่เป็นหน่วยรบพิเศษ นะครับ มีการเตรียมการ ขึ้นทางหน้าผา โดยการใช้ บันไดลิงนะครับ บันไดลิงเตรียมเหล็กเรียมมาต่อกันอย่างเรียบร้อยนะครับ นั่นคือการวางแผน จริงๆแล้วนะครับ ในการรบแต่ละสมรภูมิแต่ละครั้งที่เราดูอยู่ด้านนอกเนี่ย เราไม่รู้กับเขานะครับ ผมในฐานะที่เป็นนักรบมานะครับ ฝ่ายเสนาธิการ ฝ่ายหัวหน้าชุด ในการวางแผนเข้าโจมตีเนี่ยนะครับ เขาจะต้องดูภูมิประเทศดูทุกสิ่งทุกอย่างดูข้าศึก วางแผนอย่างดีเลยนะครับว่า เข้าด้านไหนจะมีความปลอดภัยมีความเสี่ยงน้อยกว่ากันนะครับ ซึ่ง หน่วยรบพิเศษของเรานะครับ หน่วยรบรปส1หรือหน่วยรบพิเศษที่1นะครับ ที่ขึ้นตีขึ้นยึดเนิน 677 ครั้งนั้นก็ เข้าในพื้นที่ที่ข้าศึกคาดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าด้านหน้าผาที่ชันที่สุดนี่แหละเราขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ฝ่ายเขมรก็คงคิดว่ามันไม่มีบ้าตัวไหนจะปีนหน้าผาขึ้นมานะครับ ปีนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หน้าผามันก็ไม่มีต้นไม้ไม่มีกิ่งไม้อะไรที่จะเกาะขึ้นไปด้วยนะครับ เขาก็คิดว่าเราจะขึ้นอีกด้านที่มันไม่ชันเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการจะเข้าโจมตีแบบนั้นนะครับ มันจะต้องมีการทิ้งระเบิด มีการยิงถล่มก่อนนะครับ แล้วก็ ทำให้เขารู้เหมือนกับว่าเราจะเข้าโจมตี เหมือนกับว่าจะเข้าตีอีกด้านที่มัน ขึ้นง่ายนะครับ แต่แผนการก็คือเข้าด้านที่เป็นหน้าผาชันที่สุด โดยการใช้บันไดลิง เกาะขึ้นไป คนที่ขึ้นคนแรกเนี่ยเสี่ยงมากนะครับ คนที่ขึ้นไปก่อนนี่เสี่ยงมาก ถ้าหากว่าเขมรหรือว่าข้าศึกเนี่ย วางกำลังตรงด้านหน้าด้านหลังที่เราขึ้นเนี่ย เขาก็ยิงเหมือนยิงกบเลยนะครับ ลอยเขาขึ้นไปเขาก็ยิงเอายิงเอาล่วงกันเป็นแถวแน่นอน แต่เนื่องจากว่าเขมรนะครับ มันไม่ฉลาดเท่ากับหน่วยรบพิเศษของเรานะครับ มันก็ไปตั้งรับอีกด้านหนึ่งที่ว่าเราจะขึ้นด้านนู้นที่มันง่ายกว่านั่นเองนะครับ แต่ เราก็ขึ้นด้านที่มันชันที่สุด และก็สามารถ ขึ้นไปวางกำลังได้นะครับ จึงได้เปรียบข้าศึกนะครับ เหมือนกับตีตลบหลังเลยนะครับ ก็ทำให้นะครับ เราสามารถยึดเนิน 677 ได้ แม้ว่าจะต้องเสียชีวิตถึง 4 นายด้วยกัน นะครับ จุดนี้ แต่มันก็คือหน้าที่ของนักรบ ที่เป็นนักรบแล้ว จะเลือกสมรภูมิไม่ได้นะครับ เมื่อรับคำสั่งแล้วทำทันที นั่นคือหน้าที่ของนักรบนะครับ แม้ว่าการไปครั้งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด หรืออาจจะไม่ได้กลับมา แต่ทุกคนก็ทำใจ ทุกคนก็พร้อมรับหน้าที่ เพราะเลือกแล้วนะครับ เลือกแล้วเป็นนักรบแล้วนั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่าการสูญเสียน้อยมากนะครับ ในการขึ้นยึดเนิน 677 เพราะเป็นพื้นที่ที่ยากลำบาก เป็นภูเขาที่สูงชัน มีหน้าผา ข้าศึกเตรียมการที่ดีนะครับ ในการตั้งรับ นะครับ ในที่สุดก็ต้านทานหน่วยรบพิเศษที่1ของเราไม่ได้นะครับ ก็สามารถยึดเนิน 677 ได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆหน่วยรบพิเศษด้วยนะครับ กับผู้นำหน่วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นยศพลตรีด้วยนะครับ เป็นผวรพส1นะครับ ที่ เข้าไปรบในด้วยตนเองนั่นเองนะครับ แบบนี้แหละครับ ได้ใจลูกน้องนะครับ ได้ใจลูกน้อง อยู่ในสนามรบกับลูกน้อง เป็นผู้ที่วางแผน เป็นผู้ที่เข้าตีด้วยกันแบบนี้นะครับ ท่านได้ใจลูกน้องอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งการรบแบบนี้นะครับ ผมเองตอนที่ผมอยู่ค่ายปักธงชัยนะครับ ผมก็เคยรบทำแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าสมัยที่ผมรบ ทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนะครับ ตอนที่เรารบ กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เสริงสางคอนบุรีนะครับ แถวคอนบุรี เราก็เนื่องจากว่าเป็นฐานที่มั่นที่แข็งแรงที่สุดนะครับ เขตงานการเคลื่อนไหวของผกคอีสานใต้นะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากเขมรนี่แหละครับเขมรแดงฮุนเซนนี่แหละ นะครับ <coughs> พวกเราก็เข้าตีหลอกด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฐาน แต่ก่อนเราจะเข้าตีเราก็ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดตูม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 นะครับ พอเครื่อง F5 มาทิ้งระเบิด500 ปอนด์ไปตูมตูม2ลูก แล้วก็เข้าด้านหน้าฐานนะครับ เข้าตีหลอกด้านหน้าฐาน ซึ่งเป็น ด้านหลังฐานของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าผาชันแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่มันก็ยังพอจะมีไอ้กิ่งไม้มีต้นไม้ที่จะเกาะขึ้นไปได้นะครับ เราใช้อีกชุดหนึ่งนะครับในการเข้าตีตลบหลังก็เกาะกิ่งไม้ขึ้นไปด้านหลังนะครับคอ กับเขมรเนี่ยมันก็มาอยู่ด้านหน้าฐานหมดเลยที่เราเข้าตีด้านหน้าตีหลอกมันนะครับตุ้ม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 ถล่มกันด้านหน้าปะทะกันหนักหน่วงรุนแรงด้านหน้า มันก็ไม่ได้ทิ้งคนไว้ด้านหลังนะครับ ที่ไหนได้นะครับแล้วก็เกาะหน้าผาปีนขึ้นไปตามกิ่งไม้ขึ้นไป ตามต้นเกาะยื่นต้นไม้ขึ้นไปด้านหลังซึ่งเป็นหน้าผา พอเราเข้าไป ตลบหลังมันได้ปุ๊บก็ยิงสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ข้างหน้าก็รู้แล้วว่าเราเข้าได้แล้วนะครับเขาก็ปล่อยหยุดแล้วก็ตีเรียกว่าตีอัดเลย ในที่สุดนะครับเราก็สามารถยึดฐานของ เขมรและก็ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ในตอนนั้นนะครับ ก็นี่คือการ รบ ทำในสิ่งที่ข้าศึกคาดไม่ถึง นะครับแผนการรบเราก็จะนำชัยชนะมานะครับ ข้าศึกเขาคิดไม่ถึงอย่างเนิน677อ่ะเขาก็คงคิดไม่ถึงหรอกว่าหน่วยรบพิเศษของเราจะขึ้นไปด้านหน้าผาที่ชันที่สุด นะครับเขาก็ไปตั้งรับอีกด้านหนึ่งนั่นแหละนะครับ <coughs> การรบมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็ ตอนที่ผมรบกับทหารเวียดนามกับเขมร ที่เนิน538ช่องโอบกอำเภอบ้านกวดก็เช่นกันนะครับด้านหน้าเราเข้าตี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 ไม่ เราไม่สามารถจะเข้าตีได้ ขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถูกยิงต่อต้านหนักหน่วงรุนแรงมากนะครับ ก็มีการวางแผน ปีนหน้าผาด้านหลังเนิน538ขึ้นมาคือเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือการทำแบบนี้ก็คือเราเสี่ยงนะครับถ้าเราพลาดถ้าข้าศึกเขารู้เนี่ย เราก็โอกาสรอดน้อยมาก นะครับหรืออาจจะไม่รอดเลย ถ้าข้าศึกเขาตั้งรับอยู่หลังฐานด้วยนะครับถ้าเราปีนกำลังปีนขึ้นไปเขาก็ยิงเหมือนยิงกบเลยปึ้งปึ้งปึ้งพวกเราก็เสร็จ แน่นอนนะครับ แต่เป็นนักรบ เลือกสมรภูมิไม่ได้ เพราะเราเลือกอาชีพของเราเราเลือกหน้าที่ของเราแล้วนั่นเองนะครับ ตายก็คือตายแค่นั้นเองนะครับ ตอนที่รบกับทหารเวียดนามกับเขมรที่ช่องบกเช่นกันนะครับทหารพรานจู่โจมค่ายของไทย เราก็ มีการปีนหน้าผาขึ้นไปเหมือนกันนะครับมันมีภูเขาอีกด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าผานะครับด้านหลังมันจะเป็นที่ราบสามารถเข้าได้ ตอนนั้นเวียดนามกับเขมรเนี่ยนะครับ เขมรเฮงสำริดก็ไปตั้งรับอยู่ด้านหลังหมดหลังจากที่เรายิงปืนใหญ่ถล่มบึ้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 ม การที่จะเข้าตีนะครับรบในแบบมันจะต้องยิงถล่มด้วยปืนใหญ่ก่อนนะครับพอปืนใหญ่หยุดยิงปุ๊บก็จะกำลังราบเข้าตีนะครับมันจะเป็นแบบนั้น พอปืนใหญ่เราหยุดยิงมันรู้เลยนะครับว่าเราจะต้องเข้าตีมันก็ตั้งรับสารพัดเลยทีนี้ครับมันก็ อยู่ด้านนู้นแหละด้านพื้นที่ราบ อัดเราอยู่ด้านนู้นด้านนู้นเราก็เอาคนไปหลอกไม่กี่คนนะครับแต่ด้านที่เราจะขึ้นไปตีตลบหลังคือขึ้นด้านหน้าผานะครับ โดยการใช้ให้คนแรกเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็ใช้เชือก ไปมัดไว้กับต้นไม้กับก้อนหินใหญ่ข้างหน้าข้างนั้นนะครับแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ ขึ้นไปตามเชือกนะครับจับเชือกโหนตัวขึ้นไปแล้วก็ตีจากด้านนี้อัดเข้าไป นะครับทำให้เราสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ เพราะว่าข้าศึกคาดไม่ถึงว่าเราจะเข้าตีแบบนี้นะครับ อันนี้แหละครับคือการรบนะครับ การรบมันต้องใจเกินร้อยเสี่ยง นะครับแต่ถ้าเราเข้าด้านที่สะดวกสบายๆเนี่ย โอกาสที่จะชนะน้อยนะครับเพราะข้าศึกเขารู้ว่ายังไงเราต้องมาทางที่นั้นทางที่สะดวกอย่างแน่นอนเขาก็ตั้งรับสารพัดอาวุธนะครับเราก็เข้าไปในพื้นที่สังหารก็เสร็จเขานะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ จิตใจของนักรบมันต้องใจเกินร้อยเพราะว่าไม่รู้อ่ะ เราปีนหน้าผาขึ้นไปนะถ้าเขารออยู่ตรงหน้าผานะครับรอพอเราโผล่หน้าไปก็ยิงเปี้ยงยิงเปี้ยงยิงเปี้ยงก็หล่นตุ๊บตับตุ๊บตับ ยิงเหมือนยิงกบเลยนะครับ ถ้าเขาทำแบบนั้นถ้าเขารู้ว่าเราจะขึ้นด้านนั้นนะครับแต่ว่าส่วนมากข้าศึก เขาจะไม่คิดว่าเราจะขึ้นด้านหลังนะครับ เขาก็คิดว่าเราจะขึ้นด้านพื้นที่ที่มันง่ายกว่านั่นเอง <coughs> เป็น เหตุการณ์ในการยึดเนิน677ช่อง ใกล้ๆช่องอานม้านะครับตรงนี้นะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นประสบการณ์ ของทหารพรานจู่โจมค่ายของใจที่ผมอยู่นะครับ ก็เลยนำมาเล่าแกมกันให้ฟังว่า นักรบเขาจะทำแบบนี้แหละครับ เสี่ยง นะครับทำในสิ่งที่ข้าศึกคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ารบเต็มรูปแบบจริงๆนะครับเราจะมีหน่วยรบพิเศษของเรามีทหารพลร่มของเรานะครับ กระโดดร่มลงหลังแนวข้าศึกเลยนะครับ แล้วก็ตีตลบหลังตัดการส่งกำลังบำรุง นะครับอันนั้นคือการรบเต็มรูปแบบ แต่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับทุกวันนี้ เรายังไม่รบเต็มรูปแบบนะครับ ก็ เมื่อเรารบเต็มรูปแบบแล้วเราก็จะเห็นยุทธวิธีต่างๆนะครับเห็นหน่วยต่างๆที่ทำที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ แต่ผมนี่ที่รู้เพราะว่าผมก็เป็นนักรบนะครับผมก็ไปรบมาหลายสมรภูมิก็ทำงานร่วมกับรบพิเศษอะไรต่างๆพวกเราเองก็เป็นหน่วยรบพิเศษเหมือนกันนะครับปฏิบัติการหลังแนวข้าศึกอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยนำมาเล่าสู่ FC ฟังนะครับว่าการยึดเนิน677ที่เรายึดได้นะครับท่านก็จะเห็นว่าเขาใช้บันไดนะครับซึ่งแต่ละครั้งแต่ละสมรภูมินะครับที่เราจะเข้าตีเนี่ย เสนาธิการเขาจะต้อง ศึกษาภูมิประเทศ ศึกษาขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามเขามีกี่คนเขามีอาวุธอะไรบ้างนะครับเขามีขีดความสามารถในการรบขนาดไหนเขามีการสนับสนุนดีขนาดไหนภูมิประเทศเป็นยังไงนะครับ เราศึกษาจนเรียบร้อยแล้วเราจึงจะเข้าโจมตีไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บก็ ไม่รู้ฟ้ารู้เหวอะไรก็เข้าลุยเลยนะครับแบบนั้นก็แย่นะครับ ซึ่ง <coughs> ก็เลยนำมาเล่าสู่ FC ฟังนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไว้สั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมเราก็ดูเหตุการณ์ต่อไป แต่ยังไงผมคิดว่ายก3มีอย่างแน่นอนเพราะว่าเขมรยังเติมกำลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเขมรยังเสริมกำลังเข้ามานะครับ มันก็คงจะไม่หยุดอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปต่อไปครับน้องคอนเนอร์ครับ และก็ทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยสบายตอนนี้เป็นไข้หวัดนะครับสวัสดีครับ